สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mecryingcausemysonsocute วันนี้นะคะเป็น unbox อันใจนะทุกคนขอไม่ได้รีวิวอะไรมากมายแล้วกันเนาะเพราะว่ารีวิวไปแล้วแล้วจัดหนักจัดเต็มพอสมควร ในวันนี้เนี่ยได้เล่มสามเล่มสี่แล้วก็ box ของเขามานะคะแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะมี standee อีกด้วยซึ่งเราบอกเลยว่าสำนักพิมพ์เนี้ยเนี่ยทำ standee ออกมาได้ดีจริงๆคราวที่แล้วคือเสียดายมากเลยที่ไม่ได้ซื้อ standee เขามานะกับเรื่องคนธรรมดาแต่ว่าวันนี้เนี่ยกับเรื่องแกล้งตายไปก็ไม่ช่วยอะไรจากสำนักพิมพ์ไอยราเราไม่พลาดเซตใหญ่ของเขาแน่นอนค่ะซึ่งถ้าพร้อมแล้วนะคะก็มาแกะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าห่อมันหนามากจริงๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะดู standee เป็นอย่างสุดท้ายนะคะทุกคนถึงแม้ว่าแบบเออเราจะตื่นเต้นกับมันมากก็ตาม อ่ะมันก็โอ้โหอันนี้เขาแพ็คแบบว่าของแถมแล้วก็ standee ใดๆก็คือมารวมกันแบบนี้เลยนะกันนะ วางน้องๆไว้ก่อน อุ้ยไม่ได้สิซีซีก็ต้องอยู่กับท่านเลี่ยเฉินสิ ซึ่งมันวางแล้วก็มองไม่เห็นอยู่ดีวางทำไม นี่คือ box ของเขานะคะเดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนนะว่า box ของเขาเนี่ยมันเป็นรูปอะไรนะคะคือถ้าทุกคนยังไม่เคยฟังรีวิวเรื่องนี้ยังไม่หรือว่าไม่รู้เรื่องย่อเรื่องนี้นะว่าเออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผีผีแหละเออก็คือตัวนายเอกของเราเนี่ยเป็นยมทูตขาวนะทุกคนไม่ได้ตั้งใจเป็นด้วยคืออยู่ดีๆก็ถูกบอกว่าแบบเฮ้ย you อ่ะเป็นยมทูตที่อู้งานมาสิบสามปีนะอะไรอย่างเงี้ยก็งงๆนิดนึงตัวนายเอกของเราในตอนนี้ก็เลยได้รับบทเป็นยมทูตขาวโดยแบบสถานะจำยอมแบบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองเป็นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคนที่มาบอกนายเอกว่านายเอกอ่ะเป็นยมทูตขาวนะก็คือพระเอกที่เป็นยมทูตดำแต่เอาจริงๆนะตอนเนี้ยที่เราอ่านนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคือเลี่ยเฉินเลี่ยเฉินคือพระเอกของเราอ่ะคนนี้นะคะเขาดูเหมือนไม่ใช่ยมทูตธรรมดาเขาดูแบบ เฮ้ยเขาดูไม่มันดูมันมีอะไรที่มันมากกว่ายมทูตอะ get feel ไหมทุกคนซึ่งอย่างที่บอกเนาะว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวผีแนวยมทูตเห็นไหมเขาก็จะมี character ทีมเรื่องที่จะเป็นแนวแบบ feel แบบขาวดำอะไรอย่างเงี้ยเนาะนายเอกเป็นยมทูตขาวใส่ชุดสีขาวพระเอกเป็นยมทูตดำใส่ชุดสีดำแบบนี้นะคะซึ่งฉากนี้มันเป็นฉากอะไรแต่งงานกันหรอหรือว่ายังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า standee เราเนี่ยเป็นรูปนี้เลยเราดูเล่มสามเล่มสี่ก่อนนะคืออันนี้มันเป็นโทนสีขาวเป็นหลักใช่ไหมพื้นหลังเป็นสีขาวนะคะซึ่งสองเล่มนี้ปกแจ็คเก็ตเนี่ยมันต่อกันได้นะเดี๋ยวขอลองต่อกันดูก่อนน่าจะต่อกันแบบนี้อ่าน่าจะเป็นแบบนี้นะคะและนี่นะคะถ้าใครซื้อเล่มหนึ่งเล่มสองค่ะทุกคนปกแจ็คเก็ตเขาจะต่อกันแบบนี้นะทุกคนซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีภาพปกอยู่ในตัวเล่มของเขาเหมือนกันนะคะอย่างเงี้ยเออเป็นต้นเนาะซึ่งเล่มหนึ่งเล่มสองเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเราแปะภาพให้แล้วกันจะได้เห็นภาพชัดๆนะส่วนเล่มที่สามกับเล่มที่สี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันวันนี้เลยไปนะคะอ้า เอ้ยเอ้า เดี๋ยวกางปกแจ็คเก็ตให้ดูชัดๆเลยดีกว่า คือปกแจ็คเก็ตเขาอะเนื้อกระดาษคือกำลังดีเลยนะ คือมันไม่ได้หนาเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้อ่อนเกินไป คือเหมาะสมที่จะเป็นปกแจ็คเก็ตจริงๆ สำหรับคนที่ซื้อรอบหลังรอบจองเราก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่า เออเขาจะถ้าเกิดว่าซื้อหลังจากนี้มันจะมีแจ็คเก็ตให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆถ้าไม่มีแจ็คเก็ตเราก็รู้สึกว่ามันก็สวยอยู่ดีอะแล้วในตอนที่เราทำคลิปเอ่อ unbox ตอนที่เป็นเล่มหนึ่งเล่มสองอะทุกคนข้างในอะมันจะมีภาพประกอบน่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมีจริงๆด้วยน่าจะน่าจะไอ้เล่มหนึ่งก็น่าจะภาพนี้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะเดี๋ยวเราต้องลองเปิดดูนะคะคือเล่มก่อนหน้านี้ก็จะเป็นภาพของนายเอกพระเอกอย่างละเล่มเนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบภาพ standee เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้อะไรก็สำหรับคนที่ซื้อปกติทั่วไปถ้าเป็นตัวเล่มอย่างเดียวก็จะมีที่คั่นแล้วก็โปสการ์ดหน้าตาตามปกของเรื่องแบบนี้เลยนะคะคือภูมิใจอ่ะภูมิใจอย่างนำเสนอมากๆอ่ะแล้วเรื่องเนี้ยคือเนื้อเรื่องแบบดีมากบรรยายดีมากทุกคนแบบถ้าทุกคนเคยอ่านนิยายจีนแล้วบางครั้งเกิดอาการ มุกแป๊กไหมเคยเคยแบบอ่านแล้วแบบไม่ get มุกเขาไหมเออแต่เล่มเนี้ยแต่เรื่องเนี้ยนะคะบอกเลยนะว่าทุกมุกที่เขาเล่นกันที่เขาขำกันเราขำตามด้วยทั้งหมดอันนี้ไม่รู้ว่าต้องยกความดีความชอบให้ใครให้คนแปลหรอหรือว่ายังไงเพราะว่าแบบพอมันแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วเราก็ยังขำอยู่อะทุกคนเอาจริงว่าแบบนอกจากเนื้อเรื่องตัวเล่มของเขาจะดีมากแล้วการแปลของเขาก็ดีมากเหมือนกันนะอวยป้าอวยเนาะนะคะ ต่อมาโอเคมาดูเล่ม สี่กันบ้างซึ่งเป็นเล่มจบนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าปกที่เป็นหนังสือซึ่งอันนี้มันคือหนังสือบันทึกของพวกยมทูตที่จะต้องมีกันอันนี้ก็ของยมทูตดำแหละเนาะเพราะว่าเล่มสีดำนะคะ หน้าปกก็ประมาณนี้อย่างที่ทุกคนเห็นกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูปกข้างในกัน อ๋อ อันนี้เล่มสี่ใช่ไหม อ๋อ โอเค เรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน ใช่น่าจะน่าจะเป็นปกที่ยังไม่เคยที่สำนักพิมพ์ยังไม่เปิดออกมาหรือเปล่า โอเค อ่ะมาดูกันชัดๆค่ะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกของเล่มสี่ซึ่งก็จะมีความทอง เออพูดถึงความทองแล้วเรื่องเนี่ยมันจะมีเกี่ยวข้องกับอ่าแสงทอง something ด้วยซึ่งไอสิ่งเนี้ยมันเป็นมันเหมือนเอ่อสิ่งที่จะทำให้เกิดแบบ คือในเอกอาจจะชอบสิ่งนี้มากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแสงทองเข้ามาหาที่ตัวเองใช่ปะก็แปลว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะมีโชคหรือโชคดี something แต่ถ้าเกิดว่าเจอแสงแดงติดตัวมาก็ให้รู้เลยว่าโชคร้ายกำลังจะมาเยือนซึ่งในเรื่องเนี่ยพระเอกเขามีแสงทองรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยทำให้นายเอกเนี่ยเขาแบบพยายามที่จะทำดีกับพระเอกพยายามชมหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบแค่ชมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ได้แบบแสงทองแบบ หนึ่งจุดสอง จุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเนี่ยอันเนี้ยก็คือหน้าปกที่มีนายเอกแล้วก็แสงทองใดๆหรือเปล่าอ่ะแล้วก็มีระฆังอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบ ส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้ ด้านหลังของเล่มนะคะ ปกติมันจะโล่งๆเนาะ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ย ด้านหลังก็จะมีรูปพระเอกอยู่แบบนี้เลยอืมอุ้ยเล่มนี้สวยนะ เราชอบ เราชอบ มันดูแบบ มันดูแบบ หรูหราไฮโซอ่ะ อืม อ่ะ โอเค แล้วก็ข้างในเมื่อกี้ที่เราบอกว่า เออ มันต้องมีภาพข้างในเล่มอีกอันนึงหรือเปล่า อ๋อ โอเค ไม่ได้มีภาพอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ก็มีบทพูดนิดหน่อย แล้วก็ เอ่อ มีรูประฆังเนาะ อีกแอมจริง ไอไอปริศนาเต้าระฆังทองอันเนี้ย ก็ยังแบบเป็นปริศนาอยู่ในเนื้อเรื่องนะ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันคือสิ่งที่ติดตัวในเอกมาตั้งแต่เกิดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ช่วยให้นายเอกเนี่ยสามารถไล่ผีกำจัดผี something ได้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ปัจจุบันพอเป็นยมทูตแล้วก็มันก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยให้นายเอกทำงานได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามีที่มายังไงก็ต้องมาอ่านในเรื่องนะคะ ดีอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เกือบละ เราเกือบพลาดแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้กำลังจะปิดเราไปเจอนี้มา เป็น comic ท้ายเล่ม นี่น่ารักมาก เดี๋ยวนะ comic อุ๊ย เดี๋ยวทุกคนไป pause ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ อุ๊ย น่ารัก เดี๋ยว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 ไว้อ่านจบแล้วค่อยอ่านทีเดียว โอเค มี comic ท้ายเล่มประมาณสองแก๊กนะ อ่ะ ถ้าใครสนใจก็ไปลองดูได้ เอาจริงคุ้มละคุ้ม อ่า อุ๊ย เล่มนี้เขาให้ที่คั่นสองอันด้วยค่ะทุกคน ปกติเขาจะให้อันเดียวใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นโปสการ์ดนะ อุ๊ย ดีนะ ต่อมา ของแถมของเรา เรียกว่าของแถมได้ไหม แล้วก็จ่ายตังมาเนาะ โอเค เรียกว่าพรีเมียมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดู อันอื่นๆที่ไม่ใช่ standee ก่อนละกัน standee ขอเป็นแบบอย่างสุดท้ายเลยนะ คราวที่แล้วเราจะได้บันทึกที่เป็นยมทูตขาวก็จะเป็นหน้าตาเล่มแบบนี้แหละ แต่ว่าเป็นเล่มสีขาวนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิป unbox เล่มหนึ่งเล่มสองอะไรอย่างเงี้ย แล้วกันอยากอยากเห็นรายละเอียดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราแปะลิงก์ที่ description ไว้ให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราดูแค่นี้ก่อนไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคน โอเค อันนี้นะคะก็คือเป็นตัวเล่มสีดำซึ่งก็เป็นของพระเอกนั่นเอง ข้างในจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีเป็นแบบภาพการ์ตูนนะคะ เป็นจิบิน่ารักน่ารักประกอบอยู่ในในใน list อย่างเงี้ยในแบบเนี้ยนะคะเออก็นะทุกคนก็คือน่ารักมาก แต่ว่าเราไม่ได้ใช้หรอกค่ะ เพราะว่า <laughs> มันสวยอะ ต่อมาที่คราวที่แล้วที่เราได้นะคะ ก็จะมีการ์ดใสอย่างนี้นะคะ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเป็นน้องซีซีอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพระเอกของเราเลี่ยเฉินนะคะ ต่อมานะคะคือตัวที่คั่นนะ ซึ่งคราวที่แล้วเราก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นที่คั่นที่เป็นหน้าปกแบบแจ็คเก็ตเนาะ และอันนี้เลยนะที่เราแบบชอบมาก <laughs> นะคะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเนาะ ก็คือธนบัตรนะ คราวที่แล้วเนี่ยเป็นของน้องซีซี เป็นธนบัตรแดงมาเลย แล้วก็ติดลบด้วย นะคะคราวนี้นี่ธนบัตรเลี่ยเฉินสีทองมาเลยแล้วก็นี่นะคะเนี่ยงวดนี้เราต้องถูกหวยแล้วแหละเพราะว่าเราได้ธนบัตรทองของพี่เลี่ยเฉินมาแล้ว <laughs> คาดหวังนะคะคาดหวังจริงๆเพราะว่ายากจนมากนะตอนเนี้ย อ่ะอันนี้ก็คือโปสการ์ดอ่ะของ box เนาะและต่อมา อันนี้เป็นเครื่องรางอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมนะคะถ้าเราซื้อเล่มสามเล่มสี่เนาะแล้วก็เป็นรอบจองนะคะ สภาพ ขอขอแบบนอกเรื่องนิดนึงได้ไหมล่าสุดตอนที่ถ่าย Twitter เมื่อเมื่อกลางวันนี้เลยมีมีคนพูดไว้ว่าเอ้ยเวลาที่เราซื้อ standee มาหรือว่าเราได้ standee มาอย่างเงี้ยนะอย่าพยายามที่จะเป็นคน <laughs> ก็คืออย่าแบบซีเรียสเรื่องของการแกะ seal ไอ้พลาสติกที่เขา seal มากับ standee เพราะว่าไอ้ seal ตัวเนี้ยเนี่ยคือถ้าเราถ้าเราคิดว่าเอ้ยกลัวว่ามันจะเก่าเราเลยเก็บ seal แปะไว้กับอันนี้ใช่ไหมเออแต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาในอนาคตได้ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ย seal มันไม่ถูกแกะออกมาแล้วมันติดอยู่กับอันเนี้ยจนกระทั่งมันกรอบมันแห้งเนี่ยมันก็จะดูดสี standee ของเราเข้าไปอ่ะเริ่มต้นที่ฐานของมันก่อนนะอันนี้ก็คือที่ฐานของเขาเนาะนะคะซึ่งที่ฐานของเขาเนี่ยก็จะมีเขียนไว้เหมือนกันนะคะเป็นชื่อเรื่องแกล้งตายไปก็ไม่ช่วยอะไรนะคะอ่าแล้วก็มีชื่อสำนักพิมพ์ด้วยนะคะอันนี้คือฐานเนาะต่อมาที่เราจะต้องตั้งก่อนเลยก็คือฉากหลังของเขาซึ่งแบบ อลังการมากนะคะโอเคแกะซีลกันเลยด้านนี้ถูกไหมน่าจะถูกนะ มันเหมือนใส่ได้สองด้านเลย ใส่ง่ายมาก ดีจริงอวยบ้า โอเค ต่อมา ฉันแสดงเช้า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  ซึ่ง ก็จะเป็นตอนที่เขาแต่งงานกันหรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะต้องอ่านแหละแต่ว่าเดี๋ยวแกะก่อนนะ มีความสุขอ่าก็มีสองด้านนะคะทุกคนซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเราต้องหันไปด้านไหนแฮะ มันน่าจะหันได้ทั้งสองด้านเลยอ่ะอืม โอเค ตั้ง standee กันค่ะ ทุกคนคือมันเดิมมากคือมัน มันสวยมากซึ่งถ้าใครสนใจอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะมีแบบตรงสต็อกหรือว่าจะอะไรยังไงหรือเปล่าในอนาคตนะทุกคนก็ลองไปหาดูกันแล้วกันเนาะเพราะว่า ก็แบบมันสวยมากจริงๆสำหรับวันนี้เนี่ยก็มาแบบอวดกันแบบหอมปากหอมคอกันเลยก่อนละกันเนาะคือไม่วางเลยนะจุดๆนี้ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบให้เรามาแกะกล่องให้ดูแบบนี้หรือว่าเฮ้ยอยากให้เรารีวิวเรื่องนั้นเรื่องนี้เคลียร์กองดองนั้นนี้ได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองเมนๆมาบอกได้ละกัน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีคนเมนหรอกเออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันก็ทำเพราะว่าฉันชอบไงโอเคนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะ ถ้าใครชอบให้เรามารีวิวแบบนี้นะคะแบบ เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วเราจะได้มีแรงในการทำสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปพร้อมๆกับ box แล้วก็หนังสือทั้งสี่เล่มพร้อมกับ standee ก่อนนะคะ บ๊ายบาย